ป๊าดพี่น้อง เบิ่งเห็ดหน้าแหล่ดอกนี่เห็ดสาวแหล่บ้านนาพี่น้อง ดอกสวยสวยจ้า สาวแหล่บ้านนาพี่น้อง สวยสมซื่อจ้า เจออีกสวยๆหนึ่งดอกจ้าพี่น้อง เห็ดสาวแหล่บ้านนาจ้ะพี่น้องเบิ่งสวยสวยจ้ะ นี่พี่น้องเห็ดสาวแหล่บ้านนา พี่น้องเบิ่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 งคุณวินพอแล้วพี่น้อง เห็ดผึ่งใหญ่จ้า ดอกใหญ่ๆสวยๆจ้า พี่น้องจงเพียเพียเพียงามบ่พี่น้อง
สวยงามมาก
เห็ดผึ่งดำพี่น้อง ดอกสวยๆกำลังงามจ้า อันนี้เบิ่งเห็ดผึ่งเขากำเห็ดผึ่งดำพี่น้อง เห็นดอกดำๆยังซีนบ่ขมเด้พี่น้อง ไปแกงหวานดีดีจ้า พี่น้อง คุณวิวิทย์พอเห็ดละโงกจ้ะพี่น้องเบิ่ง ละโงกแดงพี่น้องเบิ่งเห็ดละโงกแดงจ้ะ กำลังสวยเห็ดตุปุติปิอยู่พี่น้องกำลังน่ารักจ้า พี่น้องเบิ่งเห็ดผึ่งดอกนี่ มาคือกับอันพายุอันบักท้องคุยเสียกแท้พี่น้องเบิ่งแน่ สวยๆงามๆจ้า ว้ายหญิงพ่อเห็ดหยัง
เห็ดละโงกเห็ดละโงกเห็ดละโงก
ตายแล้วใครเห็ดละโงกคือสวยแท้หญิง
เห็ดละโงก
เอามาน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 จ้า คุณครูมะนาวพอใครเห็ดละโงกพี่น้อง
เห็ดละโงกไอ้เลิศเลิศลาลา
คุณเลิศหลายเลิศหลายเฮ้ย
เฮ้ย
พ่อเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง ทางนี้เทละดอก ยามมันน่าเห็ดใบเนาะหมูมันเขาเอาไปเบิดแล้วจ้าวาสนาเจ้าของเพราะซ้ำนี่แหละพี่น้อง ปาดยายเจ้าก็ได้เห็ดหลายแท้ปาดพี่น้องเบิงเล่าเหลือตาจนเล่าเลือกออก อันโชว์เห็ดละโงกให้พี่ให้น้องเบิงด้วยปุ่น เบิงพี่น้องเบิงคู่
อืม
หน่อยเราได้เห็ดละโงกมีแต่เห็ดละโงก
นี่ อุ้ย
สวยๆคุณน่ะ
นี่สวยๆนะคะ
อันงามๆบ่จับเลยอันเจ้าจับมาเข้าที่เจ้าของ
นางงามมันจับจ้านเถ่าๆคือจะของขึ้นมา เห็ดหลาย เบิงพี่น้อง
นี่
อ่า
อันสวยนะเอาไว้ข้างล่าง
นี่ล่ะคุณครูสาวใหญ่
ข้างล่าง
ใจเกินร้อยหากินมันเนาะ
เนี่ยเก่ง
ญาติหมูกับเก่ง
เก่งอีหลียอมรับ
แม่ไปเก็บมาจากโคกใดแม่
ก็นี่ล่ะ
อัน
ไปคือกันนี่ล่ะ
เอาเว้าก็บ่เป็นนะบัด
ปาดได้หลายครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเพิ่นเอา
โอ้ยนางจนล่ออ้อปลาอยู่
ก็ขึ้นไปคือกันนี่ล่ะมาว่าตีห้า
เอาเอา
ตีห้าก็ไต่ขึ้นไปก็ได้สอง
บาดแม่จะขึ้นหลายแท้
โอมาจะเศร้าจะตีห้าปกติครับ
โอ้
ปาด
สมพ่อได้หลายละ
คุณพ่อได้หลาย
มาแต่บ้านไหนแม่
มาจากบ้านใดครับเนี่ย
บ้านไก่ก็เฮา
ปาดเดี๋ยวคุณพ่อ
ไก่ก็เฮาเฮามาจากภูเวียงมาไก่แล้ว
อืม
พวกหนูก็มาจากภูเวียงพุ่นล่ะ
อืม
ไปหาอำเภอต่อแม่
มานอยู่จ้าพี่น้องวันนี้ค่ำแล้วสองตาจ้าพี่น้องเมื่อบ้านได้พี่น้องมื้อนี้พ่อหมูเห็ดละโงก